เก็บตัววิ่งกันดูไปนู่น
ทำไม
ไปนู่นนะ สตรอเบอรี่สตอ
เดี๋ยวมันยังไม่แดงมันยังไม่แดงไม่เอา
น่ารัก แม่เก็บให้หน่อย
นี่ไงน้องเมย
แม่เก็บให้หนูหน่อย
หืม
แม่เก็บให้หนูหน่อย ต้องเก็บ
ไปตรงลูกตรงอื่น
อุ๊ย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 
เอาลูกแดงๆไปเอาดูไปดูลูกตรงลูกแดงๆ
ว้า
อุ้ยนั่นไงน้องเมยตรงนู้นลูกโตๆน่ะ ไป นี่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 น้องเมย นี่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  นี่นี่ลูกใหญ่
เก็บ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 
อึ๊บนั่น
เก็บแล้วไปกันเลย
อ่ะเดี๋ยวน้องเมยถือตะกร้าน้องเมยมานี่ ไป โอ้นี่น้องเมยลูกใหญ่
มันแดดมันร้อนเนาะ
พ่อเล็ก
อ่ะน้องเมย
โอ้ยไม่ได้เลย
กันไกลอยู่น้ำพอหนูอ่ะเอาไปไหน
เอา
ไม่
สวย นี่ไงนี่ไง
ถ่ายรูปเขากับน้อ้งเมยตอนเก็บสตรอเบอรี่ให้หน่อย
โอ ยดูดูดู ดูดู
โอ้นี่ลูกใหญ่
ไหน
ว้าว
ถ่ายแบบตอนเก็บ
เดี๋ยวแล้วตก
นี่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 
เก็บกันเลย
โอ้ดูลูกนี้
เก็บ เดี๋ยวเรามากินกันไหม นะ
นี่ไง
กินแล้วกินแล้ว
น้องเมยเอาไงน้องเมยจับ
จับ สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
นู่นหันไปกล้องหน่อย โอ้นี่ไง เอาลูกไม่เน่านะ
ไม่ดูมันหนักเลย ที่นั้นคือที่บด
ทำไม
โต ต้นยังไม่ดัง
ค่ะน้องเมย
มันยังไม่กิน
อันนี้สตรอเบอรี่ที่วังน้ำเขียวนะโหดู นี่ นี่ อาถ่ายเขาเดิน เก็บกับน้องเมย โหนี่น้องเมย
อุ้ย อุ้ย
มันต้องเห็นอย่างนี้
แม่นี่ช่วยกันเลย
แม่นี่เอออย่างนี้ต้องเห็นอย่างนี้เนี่ยปลูกอยู่บ้านสวยไงนี่
เดี๋ยว
นี่น้องเมยมาเด็ดต้นลูกนี่ดิ เด็ดลูกนี่ใส่ตะกร้า เด็ดเลย
เลย
เด็ดชุบ
โอ้ เปื้อนหมดเลย
นี่ ก็หนูทำเปื้อน <laughs> อ่ะ
หน่วยหมดเล ย
นี่ไง
หน่วยตัวหน่วยเนอะ
เอาใส่
เดี๋ยวมันรวนนะ ไปก่อน ตัวแม่มันมีท้องหน่วยใหญ่มึง
เมยเอา เมยเอา เมยเอา
นี่นะ
เมย พอแล้วมั้งเรา
ยัง
ฮะ
ไม่เอา
ไป
เต็มตะกร้านะ
เอว
เต็มตะกร้านะสตรอเบอรี่อ่ะ
ตัวเดียวเลย
ถ้าหน้าหนาวจะดีมากเลยนะ
ตัวนี้ แต่ตัวนี้ยังไม่หมดเลย
เธอ
แดดร้อนขึ้น
เราจะเอาตัวนี้ทั้งหมดแหละ
นอนขึ้นเขา